สิบแถวสามน่ะ โอ้โห นี่ไงสิบแถวสามมาเพียบเลยเต้าไหลต่อสนั่นว่า เป็นไง ได้มาร้อยยี่สิบเอ็ดบาทนะไอ้เต้าสำหรับดอกเมื่อกี้
คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับไอติมคนสวยคนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ ติมอยู่กันที่เกมกิเลนนั่นเอง ติมเล่นค่าย PG เล่นเว็บ messiblue เติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำหนึ่งบาทขึ้นไปก็ฝากกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่สำคัญไม่ต้องทำเธอนะทุกคนมา เดี๋ยวติมให้ดูกลุ่มรีวิวเกมแตกของติมด้านขวามือนะตัวเองในนี้มีสมาชิกกว่าหกร้อยคนนะคะ มีเฮียบอยพี่แคทลี่มีติมแล้วก็มี user มากมายอีกหลายคนนะเวลาใครแตกเกมไหนนะคะ เขาก็จะส่งกันเข้ามาในกลุ่มแบบนี้นะคะ หรือใครอยากเข้ามาดูรีวิวเกมแตกหรือเข้ามาร่วมกิจกรรมเครดิตแจกฟรีนะเต้าจิ้มมาได้เลยนะคะ ลิงก์อยู่ข้างล่างคอมเมนต์ แค่กดกันเข้ามาก็รับไปเลยนะคะ เครดิตแจกฟรีเลยต้าแค่สมัครกันเข้ามานะมา เดี๋ยวติมขออนุญาตไปเล่นเกมดีกว่า ติมมีทุนสองร้อยบาทนะคะสำหรับกิเลน ทุนสองร้อยทุนอะไรวะเนี่ย ทุนสองร้อยบาทขอลองเล่น bet เก้านะเต้า bet เก้าวันนี้ bet เก้าไปเลยทั้งคลิปนะคะ ขอไหลไปเลยสวยๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะเต้าว่าจะเข้าฟรีไหม ติมก็ล่อไปเลยจ้าแปดสิบหมุน ไม่เข้าให้มันรู้ไป โอ้โห ลูกพี่สิบมาดิสิบสิบแถวสามน่ะ โอ้โห นี่ไงสิบแถวสามมาเพียบเลยเต้าไหลต่อสนั่นว่า เป็นไง ได้มาร้อยยี่สิบเอ็ดบาทนะไอ้เต้าสำหรับดอกเมื่อกี้ โอ้โห ดูผักกาดไม่ไหลต่อดอกเมื่อกี้ มาแล้วเว้ยถุงทองเริ่มมาแล้วไอ้เต้า โอ้โห เจมาเพียบ โอ้โห เอไม่ไหลต่อ อย่านะคะ อย่านะคะมา คิว คิว อู้อีปอบกูลุ้นตัวไหนบอกเขาให้กูเลย จิตใจทำด้วยอะไร ใจร้ายมาก วายแถวสอง นั่นไง <coughs> โอ้โห ทรงเหมือนบวกนะ วายแถว โอ้โห นี่ไงมาครึ่งแผงมันต้องอย่างนี้ เอาเรื่องจัดเลย มันไงไอ้เต้ารอบนี้ค่ะได้มาร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์ มาห้าสิบสองหมุนสุดท้าย นี่ไงถุงทองมาครึ่งแผง โอ้โห เอไหลต่อ เอ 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 เอ้ย มันต้องอย่างนี้ไหลไปเลยลูกพี่ อู้อย่างสุด อุ้ยวายมาคู่ <coughs> วายมาคู่เลยเยโจ้ โอ้โหสิบไม่ไหลต่อ นี่ไง บอกแล้วแถวสามเอาเรื่องหูบายกแผง โอ้เฮ้ย กูก็หาวเก่งแล้วเหลือเกิน มาสี่สิบห้าหมุนสุดท้ายเด้อ วายมาอีกแล้วโอ้โหกิเลนลูกรัดเออลูกรักลูกรัดไหนวะเฮ้ย ผักกาดไหลต่อโอ้โหผักกาดไม่ไหลต่อไว้เต้า แต่รอบนี้นะคะถึงว่าเอาเรื่องอยู่นะได้มาร้อยแปดสิบสองบาทยี่สิบห้าสตางค์เป็นไง มันเริ่มมาแล้วนะทุกคนตอนนี้ติมบวกเข้าเรื่อยๆเลยนะ แปดสิบหมุน scatter จงมาเพียงอีกสามช่องมาไหมโอ้โหไม่เข้า โอ้โหไอ้เต้า มาอย่าหมุนอย่าหมุนแบบนี้ หมุนสู้ สู้จัดเลย เอไหลต่อเอ้ย ถุงทองมาครึ่งแผงเยโดหัวมังกรบวกเก้าอีกมาคู่อีกแล้วลูกพี่ โอ้โหมาคู่อีกแล้ว เอาให้สุดไปเลยนะไอ้เต้ามารอบนี้ค่ะได้มาสามร้อยห้าสิบเก้าบาทห้าสิบห้าสตางค์ห้ายี่สิบแปดหมุนสุดท้าย เดี๋ยวเต็มจะขอหมุนอีกสักห้าสิบหมุน วันนี้เราเล่นไปเลยนะคะเบ็ดเก้าทั้งคลิป สิบไหลต่อสิโอ้โหสิบไม่ไหลต่อแต่วายมานะจ๊ะเอ้ยสิบไม่มาไม่เป็นไรวายมายกแผงนี้ชื่นใจจัดเลย ชื่นใจเลยแต่ละดอกนะตัวเองช่วงท้ายนี้ยิ่งเดือดเลยนะไอ้เต้ารอบนี้ค่ะได้มาสองร้อยหกสิบสามบาทเจ็ดสิบสตางค์ อุ้ยวายมาอีกแล้วนี่ไงโอ้โหสุดยอดโอ้โหยังสวย ดอกนี้นะคะได้มาร้อยห้าบาทนะไอ้เต้า เนี่ย scatter ทรงเนี้ยเข้า เชื่อติมเชื่อใจติมดีโอ้โห กู หมดการความไว้ความเชื่อใจ จะเข้าก็ไม่เข้า ผักกาดผักกาดเออลุ้นผักกาดไปตัวเจลุ้นตัวเจไปผักกาด นี่ไงผักกาดมายกแผงเอไหลต่อโอ้โหเอมาครึ่งแผงได้มาร้อยยี่สิบหกบาทอุ้ยบวกเข้าเลยบวกเข้าไปเลยไหลต่อไหลต่อไหลต่อโอ้ยสุดยอด ถุงทองดิถุงทองน่ะโอ้โหถุงทองไม่เข้าตัวเองรอบนี้นะคะได้มาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเจ็ดสิบเก้าสตางค์ เก้าเยอะเหลือเกิน โอ้ยมาคู่โบ๊ะไปครึ่งแผง แถวสามเบิ้ลไปคิวไหลต่อคิวเอ้ยคิวเข้าว่ะเอมาดิเอเอเอ โอ้โหเอไม่ไหลต่อ รอบนี้นะคะได้มาสามร้อยหกสิบห้าบาทสี่สิบสตางค์มาตัวเองอีกสิบหมุนสุดท้ายนะคะทุกคนสิบหมุนสุดท้ายเดี๋ยวติมจะขอหมุนเพิ่มสักสามสิบหมุนนะ กำลังเดือดเลยลูกพี่ โบ๊ะไปดิครึ่งแผง <coughs> รอบนี้นะคะได้มาโอ้โหเสียงแหบรอบนี้นะคะได้มาสามร้อยสี่บาทยี่สิบสตางค์ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อติมขอกินน้ำแป๊บ โหเจเจเจเอ้ยเจมาอีกแล้วว่ะ มาสามหมุนสุดท้าย มาขอหมุนเพิ่มสามสิบหมุน โอ้โหเบ็ดเก้าเต็งเอาเรื่องเลยอย่างเดือดเลยลูกพี่ ไปสามสิบหมุนจัดให้เด็ดจัดให้เดือดจัดสวยๆไปเลยอู้ถุงทอง โอ้ยเดี๋ยวถุงทองโบ อุ้ย บอกแล้วตัวเองว่าเบ็ดเก้ามันมาดีวันนี้เดือดจัดเลย โอ้โหรอบนี้นะคะหวานเจี๊ยบเลยไอ้เต้าได้มาหนึ่งพันสองร้อยสิบสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์เป็นไงทุกคนโอ้โหยังเดือดเอไหลต่อเอ จ้องในตัวเอเนี่ยมาเต็มแผงเนี่ย โบ๊ะไปหนึ่งทีโอ้โหหลังแอนเลย โอ้ดูสิบไหลยังสวยโอ้โหผักกาดเข้าโอ้โห เกินต้านมากไอ้เต้า โอ้โหเดือดสนั่น รอบนี้นะคะได้มาหนึ่งพันสามร้อยสิบบาทแปดสิบห้าสตางค์ โอ้ไม่ต้องซื้อแล้วมั้งเนี่ย ไหลขนาดนี้ โอ้โหมาอย่างสวย โอ้โหอึ้งรอบนี้นะคะได้มาสองร้อย แปดสิบสามบาทห้าสตางค์นะทุกคน โอ้โหอีกไม่กี่ตัวแม่งมาเต็มแผง ไหลต่อ <coughs> โอ้โห สุดยอดเลย สุดยอดเลยกิเลน รอบนี้ค่ะได้มาสามร้อยเจ็ดสิบแปดบาท โอ้โห โคตรเดือดเลย มาสิบเจ็ดหมุนสุดท้าย เอ้ยสิบสามหมุนสุดท้ายนะตัวเอง ติมไม่ซื้อแล้วนะทุกคนปังมากๆเลย นี่ขนาดไหลนอกนะ เดี๋ยวกดซื้อ เดี๋ยวจะคลิป เดี๋ยวติมจะไปเล่นคลิปใหม่แล้วกดซื้อดู โอ้รอบนี้เดือดจัด ทรงแบบเนี้ยกว่ากดซื้อแล้วมันก่ำ โอ้โห หัวมังกรมาดีจ้าด ไปครึ่งแผง แถว โอ้โห ดู เป็นไง เจไหลต่ออีก เอโต้ รอบนี้นะคะได้มาร้อยเก้าสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ มาอีกแปดหมุน เอมาครึ่งแผงโหเอแถวสาม เอาเรื่องถุงทองเนี่ยขอถุงทองสักหนึ่งแมตช์เอ้ย นี่ไง เป็นไง สิบไหลต่อเดี๋ยวโอ้โหสิบไม่ไหลต่อ โอ้โหยมาคู่อีกแล้วโอ้โห เดือดยิ่งกว่าน้ำร้อนก็นี่แหละค่ะ กิเลนวันนี้นะทุกคนไม่ตามไม่ได้แล้วนะ อยากให้ทุกคนปังแบบนี้นะ ตัวเองเอาสูตรติมไปใช้ได้เด้อ รอบนี้นะคะได้มาสามร้อยสองบาทแปดสิบสี่สตางค์มาอีกสามหมุนสุดท้าย ถ้าสามหมุนสุดท้ายนี่หมุนทิ้งไม่เสียดายเลยนะตัวเองเพราะว่าเราบวกเยอะมามากๆเลยทุกคน ถือว่าปังมากเลยนะไอ้เต้าบิดเก้ามาค่ะ ใครอยากปังตามติมแบบนี้นะคะ จิ้มมาได้เลยนะ ลิงก์อยู่ข้างล่างคอมเมนต์นะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดคอมเมนต์แล้วกดติดตามช่องไอติมกันด้วยเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปแคทลี่จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ